PSP 3000 งานกล่องอีก 1 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับผม PSP งานกล่องนะครับ ก็สภาพสวยกล่องคมนะครับ กล่องนี้ก็สามารถเอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับนี่ อันนี้เป็นรุ่น 3,000 นะครับ แต่ว่า จะเป็น 3001 XTB แล้วแต่โซนนะครับ อันนี้คือรายละเอียดผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า แต่ละกล่องแต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ แต่ส่วนนี้เราจะเห็นเป็นกล่องอีกลักษณะหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นกล่องที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เดี๋ยวดูอุปกรณ์ รายละเอียดกันในกล่องนะครับ ตอนนี้ก็มีแบบครบๆเลยนะแผ่นรองหน้าจอก็ยังอยู่นะครับนี่ครับก็จะมีเป็นพวก ไกด์ต่างๆนะครับ เป็นซองคู่มือ นะครับ แล้วก็มีเป็นเนี่ย ปุ่ม button อะไรต่างๆครับนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับในกล่องของ PSP นะครับ ก็มีไกด์ พวกนี้นะครับ เสร็จแล้วในตัวกล่องนะครับจะมีเป็น แบตเตอรี่แท้นะครับ ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่แท้เนี่ยมันบวมไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมก็ ให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ฝานะครับ ตัวนี้ตำหนิคือฝาปิดแบตเนี่ยมันหักนะครับ ก็เป็นฝาแท้เดี๋ยวผมจะมีฝาเป็นที่เป็น อะไรไว้ให้ทดแทนนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์นะครับนี่อันนี้ให้ดู อะแดปเตอร์เนี่ยเป็น ของแท้นะครับ สภาพ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ สายชาร์จใช้งานได้ ปกตินะครับ แล้วก็มีเป็นสาย AC นะครับ ใช้งานได้ปกตินี้ก็อยู่ในสภาพที่ รัดเก็บมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องอย่างที่บอกไปเป็นสีดำ เป็นโนแบ็กนะครับ ฝาที่ให้ไปอันใหม่จะเป็นฝาของเทียบนะครับติดแน่นดีนะครับ ฝาเทียบก็ใช้งานได้ ปกตินะครับ อาจจะมีโยกๆบ้างนิดหนึ่งเมื่อกี้นะครับจะมีโยกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะไม่สนิทดีเท่าที่ควรเหมือนฝาแท้นะครับ ตัวเครื่อง เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะให้เป็นแบตใหม่ก็คือเป็นตัวแบตเตอรี่เทียบนะครับ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่แพ็คนะครับ เป็น 3,000 มิลลิแอมนะครับ ก็ใช้งานได้ทั่วไปเหมือนกับ แบตเทียบทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้มีความอึดอะไรมากมาย ก็ถ้าเล่นเต็มที่ก็ไม่น่าเกิน 2 ชั่วโมงนะครับ เปิดเสียงเปิด แสงสว่างหน้าจอเต็มที่นะครับให้ดูสภาพมันก่อนนะครับ หน้าจอติด ฟิล์มเรียบร้อยนะเป็นฟิล์มใสนะครับ แล้วก็มี อาร์ดอกที่เป็นเนี่ยคราบนี้ต้องไปเอาไปแปรงไปขัดๆครับเพราะว่า เป็นรอยการใช้งานนะครับ ส่วน ตำหนิอื่นๆก็ไม่ค่อยมีให้เห็นนะ มันจะเห็นฝุ่นชัดเจนเพราะว่าเป็น สีดำนะครับ ด้านบนสภาพประมาณนี้ครับ ค่อนข้าง สวยเลยนะครับ ก็ฝาแบตมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นของเทียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็สภาพค่อนข้างสวยแล้วก็ จะติดรอยนิ้วมือง่ายเพราะเป็นสีดำนะครับ ด้านล่างมี นี่ครับเป็น serial number นะครับ ช่องหูฟังนะประมาณนี้สภาพสวยนะช่องชาร์จ โอเค สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเครื่อง ตัวนี้รายละเอียดคือเป็นเมม 32 กิกนะครับ เป็นแบบ เมมแปลงนะครับ ไม่ใช่เมมแท้นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง เปิดเครื่องให้ดูนะครับ ในส่วนการใช้งานเนี่ยปกติแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูที่ System Setting นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่94% แต่ว่าเครื่องแจ้งว่าเล่นได้ประมาณ 6 ชั่วโมงในนี้คือ ไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการประมาณค่าเฉยอาจจะเป็นการ sleep อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเล่นจริงก็นี่ 2 ชั่วโมงเต็มที่ก็ถือว่าอึด ใช้ได้แล้วนะครับ โอเค RL ก็ใช้งานได้ ปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดู อนาล็อกสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยซ้ายขวา ขึ้นลงนะครับใช้งานได้ปกตินะไม่มีเดินเองไม่มีดิฟ อะไรนะครับ ใช้งานได้ ปกติเลยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดู เกมใน Memory ครับ Memory 32 กิกนะครับ มีเป็น Tekken นะครับ PES Burnout นะครับ FIFA Street 2 Need for Speed Most Wanted นะครับ Dissidia นะครับ Assassin's Creed Call of Duty นะครับ Harvest Moon GTA 2 ภาคนะครับ นี่ก็จะเป็น Metal Gear Solid นะครับ Crisis Core Silent Hill นะครับ Naruto Impact แล้วก็เป็น Dirt นะครับ Ben 10 แล้วก็ Ball Z นะแล้วมีเป็น God of War 2 ภาคนะครับ FIFA FC Manhunt นะครับ Persona นะครับ แล้วก็เป็น Resident Evil ตัวนี้เป็น เกมของ PS1 นะครับ เป็น emu มา แล้วก็มีเป็น เกมสุดท้าย เกมอะไรไม่แน่ใจไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเคก็ เกมเนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับ รันเกมได้ปกติเล่นได้ปกติทุก อย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวมาทดสอบกันที่Tekken 6 แล้วกันนะครับ เป็นเกม ต่อสู้นะครับ ก็เป็นเกมที่ฮิตอีกเกมหนึ่งบน PSP นะครับ ตอนนี้รวมส่งก็ไม่เกิน 2,000 นะครับ ประมาณ 1,890 ส่งก็ 100 ประมาณ 1,990 นะครับ ได้ PSP พร้อมเล่นไปเล่น 1 เครื่องงานกล่องนะครับ แล้วก็ได้แบตใหม่ด้วย นะครับ ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เครื่องนี้ใครหา เครื่องที่ไม่ได้สวยมากมาย แต่ว่า สามารถเล่นได้ปกติก็เครื่องนี้ก็น่าสนใจ ปุ่ม Home นะครับลดเสียง เพิ่มเสียงนะครับมีใช้งานได้ปกติ ปรับแสงหน้าจอได้ปกตินะครับ รุ่น 3000 นี้ หน้าจอสว่างสี คมนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของ gameplay นิดนึงครับ ทดสอบเล่นสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเกม Tekken นะครับแต่ว่าปุ่มอนาล็อกอะไรนี้ใช้งานได้ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ การใช้งาน gameplay ลื่นไหลดีครับ แล้วเขาไม่ตีเราเลยนะครับ โอเค เราก็ต่อยปกติเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคนะครับก็ ประมาณนี้ครับในการส่วนของ การใช้งานนะครับก็ test ให้ดู คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ดูในส่วนของ save เกมกันบ้างนะครับก็อยู่ใน Save Data Utility นะครับเนี่ยก็มีพวก save เกมอะไรต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับเล่นแล้วก็ save ได้นะครับ โอเค ก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ PSP 3000 สีดำตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,890 นะครับส่งก็ 100 ไม่เกิน 2,000 นะครับก็ราคาค่อนข้างดีแล้วก็คิดว่าถูกกว่าร้านอื่นๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ